ตอนนี้นะคะอ่าถ้าลูกค้าได้ได้อ่าอุปกรณ์มาแล้วนะคะ ที่ทางบริษัทส่งมาคือตัวเซ็นเซอร์แก้วตัวนี้นะคะ ได้มาหน้าตาแบบนี้ปุ๊บลูกค้าก็เอามาใส่เลยนะคะ เอามาใส่ปุ๊บนะคะไอตัวนี้เราก็เอาเอาคีมปากเป็กเสียบมันเข้าไป
เสียบเข้าไป
อีตอนเข้าเนี่ยเข้าง่ายแต่ตอนถอดเราต้องใช้คีมถอดมันออกมานิดนึงอ่ะ
อ่า
พอพอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะเราก็เอาตัวนี้มาใส่อุปกรณ์แบบนี้นะคะ ใส่อุปกรณ์แบบนี้เลย
เห็นไหมอ่า ยัดเข้าไป
อ่าแล้วก็ยัดเข้าไปในรูนี้อ่า
มันจะมี mark อยู่นะ
มันจะมีหมาย
เนี่ยเห็นไหมรูมันน่ะ
อ๋อโอเค
รูมันต้องรูอยู่ตรงนี้เนี่ยรูมันอ่า
รูมันต้องอยู่ตรงตัวน้อยๆนี้อ่า
เราจะมี mark มันอ่าเป็น marker มัน
เป็นจุดของมันนะคะเป็นจุดมันแล้วก็
อ่ามันมันถึงจะขันได้เนี่ยมันจะอ่า
ใส่เข้าไปตรงจุดนะคะตรงจุดมัน
เนี่ยมันจะพอดีเป๊ะ
อ่า เสร็จแล้วก็เอาน็อตไขเข้าไปเลยนะคะ เอาน็อตเอ่อหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเสร็จสับปุ๊บนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คก่อนนะคะว่าการดูเฟืองนะคะ
อ่า
อ่า เสร็จปุ๊บ ทีนี้ อ่า เราจะมา test ว่า สมมุติกรณีที่แบบว่าเฟือง เฟืองมันหมุนไปในทิศทางไม่ตรงกัน อ่า เราเอามือกดตรงนี้ อ่ะ เราเอามือกดตรงนี้แล้วอีกมืออีกข้างหนึ่งไปกดตัวเซ็นเซอร์นะคะ แล้วเราก็ดู ดูว่าไอตัวเซ็นเซอร์แก้วเนี่ยมันหมุนไหม
อืม
อันนี้ตัวเอง เดี๋ยวมา